สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ หก มกราคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด และค่ำคืนวันเสาร์นี้มีมาฝาก สี่ อี พี สี่ ตัวเน้น ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สาม เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สาม เชลซีกับเปรตัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเชลซีกับเปรตัน ศึกเอฟเอคัพแข่งขันเที่ยงคืนครึ่ง เชลซีจะมาต่อสองลูก เชลซีเปรตันอยู่คนละลีก เชลซีอยู่ในพรีเมียร์ลีก เป็นทีมใหญ่ที่ไม่เกาะกลุ่มนำ อยู่อันดับที่สิบกลางตาราง ส่วนเปรตัน พวกเขาเป็นทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ อยู่อันดับที่สิบสี่ของตาราง ยังห่างจากพื้นที่เพลย์ออฟค่อนข้างมาก เชลซีผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง กำไรได้แค่เกมเดียว เจ้าสองสะ เอ่อ เจ้าสองเสียสอง ส่วนเบสตัน เบสตัน ผลงานห้าเกมหลังสุด แพ้สี่ ชนะ ชนะหนึ่ง แพ้สี่ กำไรหนึ่ง ขาดทุนสี่ ในขณะที่การเจอกันก็เป็นในรายการนี้แหละ ที่เคยเจอเจอกันมา ก็เป็นเชลซีเอาชนะได้ทั้งไปและกลับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ของเชลซีเบสตัน สองพูโดยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย วันนี้เจ้าทั้งห้ารายในราคาพูอยู่กับเชลซี ปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วนห้าราย ช่องเสมอขึ้นสี่ไม่ขยับหนึ่ง ช่องทีมเยือนเปรตันปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน พูมั่นใจเชลซีชนะแน่นอน แฮนดิแคปสองลูกก็ไม่หวาดหวั่นครับ เพราะว่าวันนี้ เจ้าเชื่อใจบอลต่อเชลซีปรับราคาลดลงหมดเลยห้ารายครบถ้วน ส่วนช่องทีมเยือนบอลรองก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้เชื่อว่าเชลซีจะชนะ และจะชนะกินราคาได้ด้วย รวมกับข้อมูลพื้นฐาน ยังไงยังไงก็ต้องตามเชลซี เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว นะ เป็นของแพงของดี เป็นตัวมั่นใจสุด เน้นสุดตัวที่สาม ใน อี พี สาม ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ อยู่ต่อเชลซี ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วก็ อี พี สี่ รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ